ที่ทำการชุมชนวัดไผ่เงินนะครับ ที่อนุเคราะห์พื้นที่ ในการ จัดกิจกรรมวัน ตอนนี้เราเดินรณรงค์นะครับ ในชุมชนวัดไผ่เงิน
วัดไผ่เงิน
นะครับ
โชติอาราม
วัดไผ่เงิน
นะฮะเพื่อรณรงค์
ไม่ขายเสียง
หมู่บ้านไม่ขายเสียง
หมู่บ้านไม่ขายเสียงนะครับ
นะครับ
ครั้ง ต่อไปนี้ตบมือ5 ครั้ง ตบมือ5 ครั้ง ตบให้ดังกว่านี้ ตบใหม่อีกที ตบให้ดีกว่าเดิม1 2 3 4 5ทำอะไรครับอันนี้ทำอะไรครับ ให้ความรู้พลเมืองเกี่ยวกับรัฐธรรมนูญการเลือกตั้ง ท้องถิ่นนะครับ อันนี้ซื้อสิทธิ์ขายเสียง มีความผิดใช่ไหมครับมีโทษกี่ปีครับ1 ถึง 10 ปีแล้วปรับเท่าไหร่ครับ ปรับเท่าไหร่ครับ 20,000 ถึง 200,000 หรือมีโทษทั้งจำและปรับ อำนาจองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเขาบอกหน้าที่คืออะไรเนี่ยบำรุงส่งเสริมการประกอบอาชีพของราษฎร มันก็ต้องด้วยสิใช่ไหมใช่ไหมศึกษาอบรมสุขอนามัยประชาชน บำรุงศิลปะจารีตประเพณีท้องถิ่น เมื่อกี้อย่างเด็กพิมพ์เนี่ยก็คือบำรุงรักษาวัฒนธรรมประเพณีอันนี้คือหน้าที่หลักๆขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเห็นไหมอันเนี้ย หน้าที่หลักๆเลยมีอยู่กี่ข้อครับ กี่ข้อครับ
เก้าข้อ
9 ข้อข้อหนึ่งว่าไงนะ อ่านนำพร้อมกันข้อหนึ่ง ข้อสอง โอเคพอ
ในพื้นที่ชุมชนวัดไผ่เงินทุกท่านนะครับ ที่เสียสละเวลาของท่านมาร่วมรับฟังนะครับ หรือเปิดเวทีชาวบ้านรับฟังใน เกี่ยวกับการเลือกตั้งนะครับ และรัฐธรรมนูญ ซึ่งวันนี้เนี่ย จะพูดในเรื่องของพรบการเลือกตั้ง นะครับ ที่ ได้กำหนดเป็นกฎหมายนะครับไว้ก็ให้มีการขยายผล ให้ความรู้กับ ประชาชนในพื้นที่นะครับ ทางคณะกรรมการก็เลย ทำแผนเสนอไป แขวงบางโคร่ก็จะเป็น ที่ทำการ ชุมชนวัดไผ่เงิน การสร้างเครือข่าย รณรงค์การ ไม่ซื้อสิทธิ์ขายเสียงนะครับ กิจกรรมหลักๆก็คือ ฟังบรรยายเสร็จแล้วก็มีการเดินรณรงค์ สัก อันที่สองก็คือสภา มีนายกมีสภา ถ้าเป็น สภาจังหวัดก็สภาองค์การบริหารส่วนจังหวัด สภาเทศบาล แล้วก็มาส่วนย่อยก็ตำบล ของกรุงเทพก็เป็นสภากรุงเทพมหานคร ของเมืองพัทยาสภาเมืองพัทยานะครับ อันนี้คือคณะกรรมการเลือกตั้งนะครับ
ยกสูงได้แต่น่ะ อย่างเงี้ย
แจกไป
ลากไป
ลากไปนะ ไปเลยยกสูงยกสูงไหนก็ดี แจกกลับบ้านก็ถ่ายทีนึง
ตอนถ่าย ระวังนะระวังหมาเพียบ
ระวังเชือกเด้อเชือก
เชือกอ่ะเนี่ย
บอกให้พับก็ไม่เอาสาครก็ล้าง
ครับเปิดมา
พับ
สวัสดีค่ะ เดี๋ยวก็เหยียบกัน
เหยียบ
คู่มือประชาชนนะคะ จากก็หยิบอันนี้ที่เราเอาข้างหน้ามือ
พี่กลับหัวแล้ว
ฮะ
กลับหัว
เฮ้ยฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้ได้
ถูกป่ะ
ก็มันทับมาไงฮะก็กลับหัว
ฟ้าคอยุ่งเลย
เดี๋ยวไหนซ้ายซ้าย
ซ้าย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 
ซ้ายซ้าย ซ้ายหมดวันนี้
ตอนนี้คนจะเยอะ
ซ้ายซ้าย อาจารย์ถ่ายกัน
ไปเรื่อยๆ เป็นคู่มือสำหรับประชาชนนะคะ
เดี๋ยวเมาเดี๋ยวเมา
เดี๋ยวเหมาเดี๋ยวถ้าไม่กลับมาเหมาเดี๋ยวดู
ไม่กลับไปเหมาเดี๋ยวยุ่งนะสาครนะ
อ๋อครั้งเดียวเหรอ เดินหน้าครับ
ใช่เขาจำได้ก็ได้
กำลังแจก ถ่ายรูปหน่อย
สวัสดีครับนี่เป็นเราหา
ดูกล้องดูกล้อง งานเลย
ประชาธิปไตยครับ
หน่อยนะ
อยากมาถ่ายด้วย
รับหน่อยครับรับหน่อยครับ
อะไรเนี่ย
โอ้โห
ก็มาที่ศูนย์นี่ ขอโทษนะคะค่ะ ไปเลย
ตอนนี้เราเดินรณรงค์นะครับ ในชุมชนวัดไผ่เงิน
วัดไผ่เงิน
นะครับ
โชติอาราม
วัดไผ่เงิน
เพื่อรณรงค์ หมู่บ้านไม่ขายเสียง
หมู่บ้านไม่ขายเสียงนะครับ
เอา คู่มือประชาชนประจำเลือกตั้งนะคะ ค่ะขอบคุณค่ะ คู่มือนะจ๊ะ
อาจารย์เอาเลย
ครอบครัวนี่ครอบครัวนี่
เลี้ยวเลี้ยว
นี่เขาบ้านเดียวกัน
ดีเป็นอยู่ในซอยไม่เป็นไร อย่าพิงอย่าพิงจาน
เดี๋ยวเราเลี้ยวซ้ายเลยค่ะอาจารย์
ลงมาลงมาไม่ลงอ่ะ
เนี่ยถ้าเป็นกลางวันแล้วจะเป็นอย่างนี้ก็ถ้ามีตู้รับจดหมายก็เสียบไว้ให้เขาได้เลยนะคะเนี่ยอย่างมีตู้รับจดหมายอย่างนี้ก็เอาแผ่นพับเสียบไว้ให้เขาได้เลยเพราะว่าวันนี้น่ะ บางทีเขาไปทำงาน สวัสดีค่ะฝากเอกสารให้หน่อยนะคะ
เอ๊ะตากล้องไปไหนล่ะ
นี่ไงตากล้องอยู่ข้างหน้า
โอ้เดินหน้าเลย
น้อยก็อยากออกกล้องอย่างเดียวเลย
มาเลยอยากออกกล้องกินได้
อยากออกกล้องอย่างเดียวเลย
นี่ไงเขาก็ถ่าย เซลฟี่อยู่อ่ะ
เดินแป๊บๆไปไหนวะ
เนี่ยเราออกไปนี้มันก็จะเป็นศูนย์อาจารย์ระวังเหยียบสายรองเท้า
อ๋อเห็นแล้ว
เนี่ยตอนแรกว่าจะให้เข้าตรงนี้ เพราะว่าตรงนู้นคนจะน้อยไง คนจะน้อยเดี๋ยวแป๊บ เราฝากไว้ให้เขาอ่านเนาะ
ครับ
ไม่บ่นหรอกพูดเฉยๆ
ดีครับ
นี่จะทำอะไรเนี่ยปลูกผักสวนครัวหรือเปล่า
ล้อมรั้วครับ
อ๋อล้อมรั้วอ๋อ
บ้านไหนล้อมรั้วบ้านไหนลูกสาวสวย
เอาไอ้นี่แล้วกัน คลุกลงไปเลยนะ หมูสับแล้วคลุกลงไป
เอาที่ได้มาแล้ว
แกงอะไร ขายอะไร
อ๋อน้ำที่บอกให้ต้มไง
อ๋อเมื่อกี้นี้ไงที่เขาเอาไปอ่ะ
เออหวานอร่อย
อ๋อ ถึงแล้วถึงแล้ว
ที่ไหนติดมือด้วย
เขาเต็มคอเลยไหม นี่น่าจะใช่
เอาไปเยอะเลย
อะไรครับ ปริญญาตรี มีข้อแม้อยู่วรรคสุดท้ายเห็นไหมข้อสุดท้ายเว้นแต่ว่าผู้นั้นเคย รับสมบัติเคยเป็นสมาชิกสภาท้องถิ่นมาแล้ว นะครับ
กิจกรรมวันนี้นะครับเป็นกิจกรรมที่เปิดเวทีชาวบ้านนะครับอบรมให้ความรู้ในเรื่องของพลเมืองเกี่ยวกับรัฐธรรมนูญ และการเลือกตั้งนะครับ ให้กับชุมชน วัดไผ่เงินนะครับ หลังจากที่ได้ <coughs> ทำกิจกรรม อบรมให้ความรู้เปิดเวทีเสร็จแล้ว ก็มีการเดินรณรงค์นะครับ ภายในชุมชน ซึ่งเป็น กิจกรรมที่ ส่งเสริม นะครับหรือสร้างเครือข่าย ให้กับ ชุมชนนะครับ เป็นชุมชนต้นแบบ การไม่ซื้อสิทธิ์ขายเสียงนะครับคลิปนี้จบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ